เก้าศาสตราเวอร์ชั่นอัปเกรด สามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกอุปกรณ์ที่มีอินเทอร์เน็ตครับ ท่านครับวันนี้ผมมีการอัปเกรดไฟล์เอกสารรุ่นใหม่ที่สามารถใช้บน Google Sheet ได้ ใช้อยู่บนคลาวด์ได้ ทุกท่านสามารถเปิดใช้เพราะเรามี Directory มีไฟล์เอกสารที่มันเชื่อมโยงกับเก้าศาสตรา หรือ Structure หรือโครงสร้างการใช้งานที่สามารถเอาไปรันเป็น ดี ซี ซี หรือ Document Control ได้เลย ในไฟล์เอกสารที่เรามีนะครับจะเชื่อมโยงกับเก้าศาสตราหรือเสาหลักที่องค์กรทุกองค์กรต้องมี ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการทำงานแบบ step by step ที่สามารถอ่านผ่านอีบุ๊กได้ ระบบการวางแผน ไม่ว่าจะเป็นการตลาด Content Media Planner หรือรูปแบบของการขาย หรือไม่ว่าจะเป็นงานฝ่ายบุคคล เอกสารต่างๆ เราลิงก์เป็น Directory สามารถคลิกเข้ามาดู ไม่ว่าจะเป็นใบสมัครงานสัญญาจ้างงาน เอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบุคคล เราแตกให้เราเรียงให้เหมาะสมและใช้งานง่ายมาก รูปแบบของรายงานประจำเดือน รายงานประจำวัน หรือรายงานประจำสัปดาห์ การประชุมบันทึกต่างๆ การติดตามงาน หรือคู่มือประจำแผนก เช่น คลังสินค้า จัดซื้อ ฝ่ายผลิต คิว เอ คิว ซี ฝ่ายจัดส่ง ทั้งหมดนี้เรามีแยกหมวดหมู่ไว้ให้ ถ้าใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจภายใต้วิดีโอนี้ครับ ทีมงานของเรารอทุกท่านอยู่ สวัสดีครับ